ฮะ เออ องค์รัชทายาทท่านทำแบบนี้ทำไม
เจ้าสำนัก เพียงอยากปกป้องตัว ถึงกวนโมโหท่าน แต่ท่านกลับช่วยเสด็จพ่อข้า โปรดรับการคารวะ ไม่เช่นนั้นข้าคงไม่อาจโล่งใจ
ฝ่าบาท
เจ้าสำนักถังข้าหวังให้เสียเปิงคารวะเจ้าเป็นอาจารย์ อนาคตยังต้องขอให้เจ้าช่วยดูแลอีกมา
อาจารย์
เจ้าสำนักถังถังซานรับพระราชทานบรรดาศักดิ์
ยอมรับพะยะค่ะ
แต่งตั้งถังซานเป็นราชครูของรัชทายาทมิต้องคารวะเชื้อพระองค์เมื่อพบเจอ ภายในจักรวรรดิเลื่อนขั้นขุนนางขึ้น3 ขั้นประธานบรรดาศักดิ์อ๋องขนานนามหลันเฮา
ถังซานขอพระทัยฝ่าบาท
อ๋องหลันเฮาจะเปิดออกดูเถอะ ภายภาคหน้ามันเป็นสัญลักษณ์ของฐานะเจ้า สิ่งนี้มีนามว่าสมุดครอบเอกภพนับแต่ว่าเป็นอุปกรณ์พูดอย่างหนึ่งใช้พลิกแพลงได้หลากหลายหลังกลับไปอ๋องหลันเฮาหลอมรวมพลังวิญญาณก็จะเข้าใจได้เอง
นี่
สมบัติล้ำค่าเช่นนี้ ในเมื่อฝ่าบาททรงให้ เพื่อแสดงถึงความสำคัญ เจ้าขอรับไว้เถอะ
ขอพระทัยฝ่าบาท ลำแสงคลุมทึบ ลายน้ำดูมีชีวิต ทำให้ตาลายมึนงง นี่คือสมบัติอะไรกันแน่ หากใช้พลังจิตตรวจสอบ จิตแปรผันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตหรือจะเป็น
โอ้ย เวลาผ่านมากี่ปีกันแล้วนะ ในที่สุดข้าก็หาคนที่พอจะถ่ายทอดพลังทะเลทรายให้ได้แล้ว